พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ผมมาตอบคำถามที่ถามถึงเข้ามานะครับ จากสมาชิกของเรานะครับ หุ้นที่ฟื้นตัวจากโควิดนะครับ เราจะมาพูดถึงหุ้นที่ฟื้นตัวจากโควิด ผมเองก็ชอบฟังนะครับ นักวิเคราะห์ที่เขาออกมาพูดนะครับ แต่การฟังของผมเนี่ยผมฟังนะครับ แล้วผมก็เอาไปทำการบ้านต่อนะครับ ซึ่งหัวข้อนี้ประเด็นนี้นะครับ มีการพูดถึงพอสมควรนะ มาสักพักแล้วนะครับ ว่าหุ้นที่จะเปิดเมืองหุ้นที่จะกลับมาหลังโควิดนะครับ ทุกคนพูดถึง ถามว่าณวันนี้ถ้าเราจะเข้าไปเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะช้าไปแล้วนะครับ อาจจะช้าไปแล้ว แล้วก็ผมก็ไปทำการบ้านนะครับ จากที่นักวิเคราะห์ ซึ่งล่าสุดก็เขาเพิ่งพูดกันนะครับ ว่าเปิดเมืองก็พฤศจิพฤศจิกาถูกไหมครับ วันนี้ก็จะสิ้นเดือนตุลานะครับ เดี๋ยวก็เปิดเมืองปุ๊บ หุ้นตัวไหนจะมาบ้างนะครับ นักวิเคราะห์เขาก็พูด ทีนี้ผมก็เลยไปทำการบ้านต่อ เหตุผลที่ผมฟังนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะครับ ผมชอบฟังเพราะว่าผมจะได้ฟังเพื่อ เขาคิดอะไรอยู่นะครับ ฟังว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขามองยังไงนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าหุ้นเปิดเมืองนะครับ ถ้าเราเปิดเมืองนะครับ อย่างน้อยๆก็สนามบินเปิดถูกไหมครับ หุ้นที่ได้ประโยชน์จากสนามบินก็พวก เอ โอ ที หุ้นกลุ่มสายการบินนะครับ หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ ท่องเที่ยวนี่คือตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างที่เขาบอกมาหุ้นเปิดเมือง ซึ่งทุกคนถ้าเราตั้งโจทย์ตั้งคำถามตัวเองนะ เราก็จะได้คำตอบเหมือนกันนะ เอ้ย ถ้ามันเปิดเมืองมาตัวไหนได้ประโยชน์ เราก็จะไล่มานะครับ เพราะว่าเมืองไทยเราเป็นประเทศที่เน้นการท่องเที่ยวถูกไหมครับ พึ่งพานักท่องเที่ยวนะครับ เวลาเปิดมาปุ๊บ อะไรที่ได้ประโยชน์นะ เราก็ไล่มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ แต่ผมอยากจะบอกให้ทุกท่านนะครับ บอกว่าถ้าเราจะมาคิดณตอนนี้เนี่ย มันช้าไปเสียแล้วนะครับ ช้าไปเสียแล้ว เหตุผลคืออะไร เหตุผลคือว่าหลายท่านเนี่ยเขาคิดก่อนเราแล้วนะครับ มีคนที่คิดก่อนเราแล้วเขาก็ซื้อช้อนไว้แล้วนะครับ พอมีข่าวดี พอเริ่มเปิดประเทศนะครับ ผมมองว่ารายใหญ่คนที่เก็บไว้เขาก็พร้อมเทขาย จากนั้นเพื่อมาให้ตอบคำถามที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ผมก็เลยมาดูในเว็บ Settrade นะครับ Settrade ผมก็พิมพ์ไปตัวหนึ่งนะครับ ในเว็บไซต์ตัวนี้คือซึ่งเป็นเว็บฟรีนะ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับ มันจะมีบทวิเคราะห์มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ในหุ้นแต่ละตัว มีราคา ไอ เอ เอ Consensus ต่างๆนะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ มีบทวิเคราะห์ มีราคาของนักวิเคราะห์ต่างๆ มีบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมมาดู ผมก็พิมพ์ไปตัวหนึ่งนะครับ ในกลุ่มเพื่ออะไรครับ เพื่อจะดูว่าในหมวดกลุ่มการท่องเที่ยวและสันทนาการเนี่ย มีหุ้นอะไรบ้างนะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมเข้ามาในเว็บนี้นะครับ เพื่อจะไปดูในกลุ่มนั้นๆนะครับ เช่นถ้าผมต้องการกลุ่มการบินเนี่ย ผมก็พิมพ์ เอ เอ วี ไปสักตัวหนึ่งนะครับ กลุ่มการบินทั้งหมดก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ ผมก็เลยสุ่ม สุ่มดูพื้นฐาน นะครับ สุ่มดูพื้นฐาน เพราะว่าถ้าเราไปฟังนักวิเคราะห์พูดนะครับ หรือคนอื่นพูดเขาจะบอกว่าเอ้ยกลุ่มโรงแรม กลุ่มโรงแรม อ่า กลุ่มท่องเที่ยว กลุ่มการบิน กลุ่มอะไรพวกนี้นะครับ แต่ สิ่งที่ผมไปดูต่อนะครับ สิ่งที่ผมเห็น ผมเห็นอะไรนะครับ ผมเห็นว่ากลุ่มโรงแรมอ่ะผมเลือกไปตัวหนึ่งนะครับ เช่นดุสิตอย่างเงี้ยนะครับ ดุสิตธานีเนี่ย อันนี้คือจุดที่ต้องระวังนะครับ ถ้าเราฟังคนอื่นบอกว่าเอ้ยกลุ่มโรงแรมไปซื้อ เราก็ไม่สนใจไม่ดูอะไรเลยไปซื้อโรงแรมนะครับ สิ่งที่เราจะได้คือความเจ็บปวดนะครับ เพราะว่าได้ เพราะว่าหนึ่งหนี้สิน นะครับ จากปกติก่อนโควิดปีหกสิบนะครับ สี่พัน ล้านหนี้สินกับทุนก็พอๆกันถูกไหมครับ แต่ณปัจจุบันนะครับ โอ้โห ขึ้นไปกี่เท่าตัวครับ หนี้สิน นะครับ กับทุน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนะครับ เป็นหนี้สิน ทุนอยู่ สามสี่ พันล้านนะครับ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก เกือบห้าเท่านะครับ ดี อี เกือบห้าเท่า หนี้สินต่อทุนเกือบห้าเท่านะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าต่อให้มันเปิด เปิดเมืองมานะครับ ใช่ว่าเขาจะกำไรนะครับ บริษัทเขาเป็นลักษณะของซอมบี้นะครับ ถ้าเราดูนะครับ เห็นไหมครับ หนี้สินบวมนะครับ นี่ขาดทุนยับเยินนะครับ ปันผลไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น ราคานี้ก็ อันตรายนะครับ น่ากลัว เพราะฉะนั้นหุ้นที่ขาดทุนเราหลีกเลี่ยงนะครับ ถามว่าเราซื้อได้ไหม เราก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งนะครับ หุ้นที่ขาดทุนนะ อ่า พอเรามาดูพื้นฐานแล้วเรามองว่ามันขาดทุนแล้วนะครับ หนี้สินมหาศาล ต่อไปมาดูกราฟครับ อ่า กราฟของดุสิตเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้น ก็คือมันก็ลงมานะครับ ราคาตรงนี้เองนะครับ มันก็ ขึ้นมาชนแนวต้านอีกแล้วนะครับ พร้อมที่จะปักหัวลงอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อหุ้นกลุ่มเปิดเมือง เราควรจะซื้อก่อน นะครับ แถวๆนี้นะครับ ช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดือนพฤษภา เดือนหก นี่คือช่วงที่เราควรจะซื้อ ซึ่งบางครั้งเราควรจะเล่นเก็งกำไรนะ แนวพวกนี้นะครับ มันไม่ได้ยั่งยืนนะครับ นี่คือความคิดผมนะ แนวพวกนี้คือเป็นแนวเก็งกำไรนะครับ แนวที่มันไม่ใช่พื้นฐานที่แท้จริงนะครับ เราซื้อเพื่อหวังเปิดเมือง ซื้อเพื่อเก็งกำไรนะครับ เหตุผลที่เขาซื้อนะครับ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้คือสัญญาณเห็นไหมครับ ทั้งพื้นฐานก็แย่ แล้วก็ กราฟมันก็ไปนำหน้าเราไปแล้ว ถูกไหมครับ ถ้าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ที่จะเปิดเมืองนะครับ ผมเชื่อว่า มันก็อาจจะลงต่อ Sell on Fact นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมคิดนะ เพราะว่า เพราะมันขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ สัญญาณซื้ออยู่แถวๆนี้นะครับ indicator ตัดขึ้น ใครจะซื้อแต่นี้ก็คือ ถ้าเราจะเก็ง กำไรหรือเล่นแนวเปิดเมืองนะครับ ข่าวดีของโควิดเนี่ยเราควรจะซื้อก่อนล่วงหน้านะครับ เพราะราคานี้มันนำหน้าเราไป พอสมควรนะครับ ตัวต่อไปครับ เซ็นเทลก็เหมือนกันครับเนี่ยลักษณะกราฟคล้ายๆกันเลยนะครับคือถ้าเราจะซื้อเราควรจะซื้อตั้งแต่โซนๆนี้นะครับ นี่ครับซื้อเก็งกำไรนะครับ เหตุผลที่เก็งกำไรเพราะอะไรเพราะงบขาดทุนครับ อ่านี่เซ็นเทลครับงบขาดทุนนะครับหนี้สินก็บวมเห็นไหมครับหนี้สิน จากเมื่อก่อนเซ็นเทลปีหกสิบเป็นไงครับหนี้สินกับทุนพอๆกันนะครับ ถือว่าดูดี แต่ล่าสุดเนี่ยครับหนี้สินขึ้นไป โอ้โหนะครับเท่าไหร่ครับ สองหมื่นแปดพัน แล้วก็ทุนนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับหนี้สินต่อทุนก็ ดี อี สองเท่านะครับแต่ก็ยังถือว่าดูดีอยู่เซ็นเทลยังถือว่าดูดีหนี้สินก็ถือว่าสูงก็จริงแต่มันก็ไม่ได้มากเหมือนดุสิตเมื่อกี้ดุสิตหนี้สินห้าเท่านะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวไหนที่หนี้สินสูงๆหลีกเลี่ยงนะครับ ใช่ว่าเวลาเปิดเมืองแล้ว ธุรกิจจะกลับมามีกำไรเลยทันทีนะครับมันต้องใช้เวลาในการฟื้นนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องคำนึงนะครับ เพราะฉะนั้นงบขาดทุนมาสองปีนะครับ ผมมองว่า มันก็ย่ำแย่นะครับ ราคานี้เองก็ไม่คุ้มเลยนะครับปันผลก็ไม่มีมาสองปีนะครับปีหกสามก็ไม่มีปีนี้ก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงเหมือนกัน นะครับ แล้วก็กราฟก็จะบ่งบอกเราอยู่แล้วว่า ถ้าเรามาคุยถึงตอนนี้มันก็สายไปแล้วถูกไหมครับ ถ้าเราจะซื้อเราควรจะซื้อตั้งแต่โซนนี้นะครับเมื่อเมื่อเดือนเดือนสามนะครับเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าแถวนี้นะครับเราควรจะซื้อตั้งแต่ indicator บอกว่าเป็นถึงจุดซื้อนะครับ ถึงโซนซื้อนี่คือกราฟเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่ม ฟื้นจากโควิดเนี่ยผมมองว่ามันก็ เป็นแนวเก็งกำไรแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วมันจะขึ้นนำไปแล้วนะครับ ต่อจากนี้นะครับต่อจากนี้เราควรจะมาดูดูอะไรครับ เราควรจะมาดูงบ นะครับ ที่ประกาศ นะครับ เหมือนวันนี้นะครับผมก็จะเปิดหน้านี้ทิ้งไว้เลยผมก็จะคอย refresh วันนี้งบนะครับผม ยังไม่มีตัวไหนออกนะครับ จากนั้นผมก็ไปดูงบย้อนหลังด้วยนะครับเพื่อบางครั้งเราอาจจะลืมหรือพลาดตัวไหนไปนะครับ เราก็กดเข้ามาดูในงบย้อนหลังนะครับ ประกาศย้อนหลังดูเรื่องผลประกอบการ นะครับแล้วก็ ดูว่างบตัวไหนที่น่าสนใจผมก็ เปิดรายละเอียดดูคร่าวๆนะครับแล้วก็เข้าไปทำการบ้านแล้วก็ประเมินนะครับผมก็พยายามไล่ดูนะครับไล่ประเมินนะ ซึ่งก็จะมีไฟล์อยู่ไฟล์หนึ่งนะครับที่ผมแจก ให้กับทุกท่านซึ่งล่าสุดที่ผมประเมินก็คือไตรมาสที่สาม นะครับซึ่งกำลังทยอยออกไอตัวแดงๆเนี่ยก็คือตัวที่เป็นไตรมาสที่สองนะครับ เป็นกำไรไตรมาสที่สองซึ่งผมดูไว้เมื่อไตรมาสที่แล้ว นะครับตอนนี้ผมก็ไฮไลท์สีแดงไว้ตัวไหนที่ผมอัปเดตนะครับงบไตรมาสสามออกแล้วผมก็จะทำการเปลี่ยนสี นะครับเปลี่ยนสี ซึ่งไฟล์ตัวนี้ให้ทุกท่านนะครับเข้ามาดูได้นะครับ ผมก็แจกลิงก์ไปแล้วในในเพจ Facebook นะครับ หรือท่านไหนที่ยังไม่ได้ก็ ทักเข้ามานะครับ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมก็จะส่งลิงก์ให้นะครับ แล้วทีนี้ ตัวหุ้นตรงนี้นะครับ เป็นหุ้นที่ผมสนใจ แล้วก็สมาชิก วี ไอ พี ของเรานะครับ ต้องการให้ผมมอนิเตอร์ดูให้ แล้วสมาชิก วี ไอ พี ของเราคือใครบ้างนะครับ ก็คือ มีอยู่สามท่านนะครับ ท่านใดต้องการเป็นสมาชิก วี ไอ พี ก็กดเข้ามาสมัครสมาชิกนะครับ จ่ายรายเดือนนะครับ ท่านสามารถที่จะพิมพ์บอกผมได้เลยว่าจะให้ผมมอนิเตอร์หุ้นตัวไหนให้นะครับ ผมก็จะทำการมอนิเตอร์ให้นะครับ โดยการพิมพ์เข้าไปใน ชีตตัวนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะอัปเดตทุกไตรมาสนะครับกำไรเท่าไหร่ พี อี ที่คิดว่าเหมาะสมเท่าไหร่ แล้วก็ ราคาพื้นฐานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าใช้สูตรตรงนี้มาคิดนะครับ ผมก็คอย เกาะติดคอยทำไฟล์ไว้ให้นะครับ ท่านก็แค่เข้ามาดูนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหลายตัวนะครับ เป็นตัวที่ผมถืออยู่ แล้วก็เป็นตัวที่ ทุกท่านให้ผมมอนิเตอร์ช่วยดูให้นะครับ อาจจะมีอัปเดตช้าบ้างก็ไม่เป็นไรครับ แต่จะพยายามทยอยอัปเดตนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับ ให้เราเข้าไปดู นะครับ ก็ดูหลายๆองค์ประกอบนะครับ แล้วก็ตัดสินใจ ด้วยตัวเราเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะจากไปในคลิปนี้นะครับ ผมขอฝากอีกหนึ่งธุรกิจนะครับ อีกหนึ่งธุรกิจก็คือธุรกิจด้านประกันทุกประเภทนะครับ ประกันรถพรบ ประกันชีวิต กับบริษัทศรีกรุงนะครับ เป็นโบรกเกอร์ นะครับ อยู่บริษัทศรีกรุง ท่านไหนต้องการเปรียบเทียบราคา นะครับ ทำประกันรถประกันชีวิตหรือพรบนะครับ เป็นประกันทุกชนิดนะครับ ก็ทัก หรือ add ไลน์เข้ามานะครับ สอบถามได้นะครับ เช็คราคาให้นะครับ ถ้าถูกกว่า ท่านก็ทำ ถ้าแพงกว่าก็ไม่บังคับนะครับ ท่านก็ทำกับที่ที่เดิมนะครับ ซึ่งสามารถเช็คได้ทุก บริษัทนะครับ ท่านต้องการบริษัทไหน ค่าเบี้ยนะครับ เขาก็จะส่งใบเสนอราคาไปให้นะครับ หรือใครที่ว่างงานอยากทำงานเป็นอาชีพเสริมนะครับ ก็ add ไลน์เข้ามาคุยได้นะครับ ก็แฟนผมก็อยู่ตำแหน่งผู้อำนวยการบริหารนะครับ รับสมัคร ใครที่ต้องการทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ ประกันรถประกันชีวิต สนใจก็ add ไลน์เข้ามานะครับนะครับ ช่วยกันอุดหนุนช่วยกัน สนับสนุนนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ